พูดดังๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะพูดถึงงาน
พูดในงานในวันนี้โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวนะคะสินค้าของแบรนด์
ค่ะ
INTOMEDI นะคะ ซึ่งแบรนด์ตัวนี้เนี่ยผลิตแล้วก็นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ โดยที่เป็นคุณหมอ skin นะคะ แล้วก็เภสัชกรนะคะชาวเกาหลีใต้เป็นคนคิดตัว product เข้ามาค่ะ แล้วก็ หน้าร้านเนี่ยเรา Exclusive ที่ EVEANDBOY เท่านั้นค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไร
ก็บอกเลยว่า จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวอย่างที่ทุกท่านจะเห็นในเรื่องของแฮชแท็กของเรานะคะ ก็คือโดยปกติผิวที่ดีนะคะคือผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆตัวเนี่ยทุกตัวมีข้อดี แต่ว่าตัวนี้เด่นคือการปรับสภาพผิวก่อนที่เราจะผิวละเอียดผิวขาวนะคะ เราต้องมีผิวที่มีความชุ่มชื้นก่อนนะคะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ที่น้องนิวเคลียร์เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นอกจากเป็นการเติมน้ำให้ผิวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้มันคือ two in one ก็คือตัว product นะคะเอ่อเป็นเหมือน primer ที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ นอกจากที่จะบำรุงนะคะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะทาก่อนรองพื้นเพื่อให้รองพื้นนะคะเกลี่ยนานขึ้น ผิวจะเรียบเนียนขึ้นด้วยค่ะ
นิวเคลียร์นะครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้างได้ใช้จริงด้วย
ค่ะ ได้ใช้จริงค่ะได้ใช้ก่อนที่จะตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะอย่างที่บอกว่าผิวเราทำงานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องผิวสำคัญมากถ้าผิวชุ่มน้ำผิวอิ่มน้ำเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าหรือเวลาเราทำอะไรเนี่ยคนก็แบบจะเห็นได้ชัดเจนใช่ค่ะและอย่างที่บอกว่าเป็น two in one ทั้งบำรุงแล้วก็เป็น primer ด้วยชอบ
ที่ทำไมต้องเป็นนิวเคลียร์
ก็อย่างที่พูดบนเวทีไป ว่าจริงๆเนี่ยตอนที่เราจะเลือกศิลปินเข้ามาร่วมงานเนี่ย พูดแล้วพูดอีกเนาะก็คือเราจะเลือกในเรื่องของภาพลักษณ์ของศิลปินนะคะ น้องเนี่ยเป็นคนภาพลักษณ์ที่ดูแลภาพลักษณ์ตัวเองดีมาตลอดเป็นคนที่น่ารักส่วนในเรื่องของรูปลักษณ์นะคะด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยเป็นศิลปินไทยแต่ว่ารูปลักษณ์ของน้องเนี่ยดูเหมือนเป็นสาวเกาหลี นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าตัว product ที่อย่างที่พี่นายบอกว่าเราหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหน้าน้องลอยมาเลย นั่นก็เลยเป็นที่มาว่านิวเคลียร์น้องนิวเคลียร์ค่ะ
ให้นิวเคลียร์ได้ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อย
หาซื้อได้ที่ไหน
นิวก็ขอฝาก INTOMEDI ด้วยนะคะหาซื้อได้ทาง EVEANDBOY นะคะหรือว่าทางเพจของ INTOMEDI ด้วยค่ะ
ค่ะ intomedi dot bkk ค่ะก็จะมีสองช่องทางนี้ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุยกับน้องต่อนะคะขอบคุณค่ะ